หลวงปู่มั่นแนะนำวิธีแก้ความกลัว
หลวงปู่มั่น สอนวิธีปราบความกลัว ให้หายเป็นปลิดทิ้ง อุบายปราบความกลัว ของพระกลัวผี ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเห็นคุณของการเยี่ยมป่าช้า ว่าเป็นสถานที่ ที่ให้สติปัญญารอบรู้กับเรื่องของตนตลอดมา ท่านจึงสนใจเยี่ยมป่าช้านอกและป่าช้าในอยู่เสมอมา แม้พระบางองค์ที่เป็นลูกศิษย์ของท่าน ก็ยังพยายามตะเกียกตะกาย ปฏิบัติตามท่าน ทั้งๆที่เป็นคนกลัวผีมาก ซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินกัน ในคำว่าพระกลัวผีและธรรมกลัวโลก แต่พระองค์นั้น ได้เป็นพระที่กลัวผีเสียแล้ว ท่านเล่าให้ฟังว่า พระองค์หนึ่งเที่ยวธุดงค์ไปพักอยู่ในป่า ใกล้กับป่าช้า แต่เจ้าตัวไม่รู้ว่าถูกโยมพาพักริมป่าช้า เพราะไปถึงหมู่บ้านนั้นตอนเย็นๆ และถามถึงป่าที่ควรบำเพ็ญเพียร โยมก็ชี้บอกป่านั้น ว่าเป็นที่เหมาะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นป่าช้า แล้วพาท่านไปพักที่นั่น พอพักได้เพียงคืนเดียว วันต่อมาก็เห็นเขาหามผีตาย ผ่านมาที่นั้นเลย ไปเผาที่ป่าช้า ซึ่งห่างอยู่จากที่พักประมาณหนึ่งเส้น ท่านมองตามไป ก็เห็นที่เขาเผาอยู่อย่างชัดเจน องค์ท่านเอง พอมองเห็นหีบศพ ที่เขาหามผ่านมาเท่านั้น ก็เริ่มกลัว ใจไม่ดี และยังนึกว่า เขาจะหามผ่านไปเผาที่อื่น แม้เช่นนั้นก็นึกเป็นทุกข์ไว้เผื่อตอนกลางคืนอยู่อีก กลัวว่าภาพนั้นจะมาหลอกหลอน ทำให้นอนไม่ได้ตอนกลางคืน ความจริงที่ท่านพักอยู่กลับเป็นริมป่าช้า และยังได้เห็นเขาเผาผีอยู่ต่อหน้า ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลเลย ท่านยิ่งคิดยิ่งไม่สบายใจ และเป็นทุกข์ใหญ่ คือทั้งจะคิดเป็นทุกข์ในขณะนั้น และคิดเป็นทุกข์เพื่อตอนกลางคืน ใจเริ่มกระวนกระวายเอาการอยู่ นับแต่ขณะที่ได้พบเห็นศพทีแรก เมื่อตกกลางคืนยิ่งกลัวมาก และหายใจแทบไม่ออก ปรากฏว่าตีบตันไปหมด น่าสงสารที่พระกลัวผีถึงขนาดนี้ก็มีจริง จึงได้เขียนลง เพื่อท่านผู้อ่านที่เป็นนักกลัวผีที่จะได้พิจารณาดู ความบึกบึนที่ท่านพยายามต่อสู้กับผีในคราวนั้น จนเป็นประวัติอันเกี่ยวกับส่วนที่ได้เสียมีอยู่ในเนื้อเรื่องอันเดียวกันนี้ พอเขากลับกันหมดแล้วท่านเริ่มเกิดเรื่องยุ่งกับผี แต่ขณะนั้นมาจนถึงตอนเย็นและกลางคืน จิตใจไม่เป็นอันเจริญสมาธิภาวนาเอาเลย หลับตาลงทีไร ปรากฏแต่ว่ามีผีเข้ามาเยี่ยม ถามข่าวถามคราวถามสุขถามดิบต่างๆ อันสืบสาวยาวเหยียดไม่มีประมาณ และปรากฏว่าพากันมาเป็นพวกพวกก็ยิ่งทำให้ท่านกลัวมาก แทบไม่มีสติยับยั้ง ตั้งตัวได้เลย เรื่องเริ่มแต่ขณะมองเห็นศพ ที่เขาหามผ่านหน้าผ่านตาไป จนถึงเวลากลางคืน ไม่มีเวลาเบาบางลงไปบ้างพอให้หายใจได้เลย นับว่าเป็นทุกข์ถึงขนาดที่จะทนอดกลั้นไม่ได้ นับแต่วันบวชมาก็เพิ่งมีครั้งเดียวเท่านั้น ที่ต่อสู้กับผีในมโนภาพ อยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง ท่านจึงพอมีสติระลึกได้บ้างว่าที่เราคิดกลัวผีก็ดี ที่เข้าใจว่าผีพากันมาเยี่ยมเราเป็นพวกๆก็ดี อาจไม่เป็นความจริงก็เป็นได้ และอาจเป็นเรื่องวาดมโนภาพ ขึ้นมาหลอกหลอนตนเองให้กลัวเปล่าๆมากกว่า อย่ากระนั้นเลย เพราะถึงอย่างไรเราก็เป็นพระธุดงค์กรรมฐานทั้งองค์ ที่โลกให้นามว่า เป็นพระที่เก่งกาจอาถรรพ์เอาจริงเอาจัง และเป็นพระประเภทที่ไม่กลัวอะไร ไม่ว่าจะเป็นผีที่ตายแล้ว หรือเป็นผีเปรตผีหลวงผีทะเลอะไรอะไร มาหลอกก็ไม่กลัว แต่เราซึ่งเป็นพระธุดงค์ที่โลกเคยยกยอสรรเสริญอย่างยิ่งทำไมต้องมากลัวผีแล้วทำไม จึงมาเป็นพระที่อาภัพอับเฉาวาสนา บวชมากลัวผีกลัวเปรต กลัวลมกลัวแล้งอย่างไม่มีเหตุผลเอาได้ เป็นที่น่าอับอายขายหน้าในหมู่คณะ ซึ่งเป็นพระธุดงค์กรรมฐานด้วยกัน เสียเรี่ยวแรงและกำลังใจของโลก ที่อุตส่าห์ยกยอว่าให้เป็นพระดี พระไม่กลัวผีเปรต ครั้นแล้วก็เป็นพระอย่างนี้ไปได้ เมื่อท่านพรรณนาคุณของพระธุดงค์ และตำหนิตัวเองว่าเป็นพระที่เหลวไหล ไม่เป็นท่าแล้ว ก็บอกกับตัวเองว่า นับแต่ขณะนี้เป็นต้นไป ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เรามีความกลัวในสถานที่ใด จะต้องไปในสถานที่นั้นให้จงได้ ก็บัดนี้ใจเรากำลังกลัวผีที่กำลังถูกเผา ซึ่งมองเห็นกองไฟอยู่ในป่าช้านั้น เราต้องไปที่นั่นให้ได้ ในขณะนี้ ว่าแล้วก็เตรียมตัวของผ้าออกจากที่พัก เดินตรงไปที่ศพ ซึ่งกำลังถูกเผาและมองเห็นอยู่อย่างชัดเจนทันที พอเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าว ขาชักแข็ง ก้าวไม่ค่อยออกเสียแล้ว ทั้งใจเต้นทั้งสั่น ตัวร้อนเหมือนถูกแดดเผาเวลากลางวัน เหงื่อแตกโซกไปทั้งตัว เห็นท่าไม่ได้การ จึงรีบเปลี่ยนวิธีใหม่ คือเดินแบบเท้าต่อเท้าติดกันไปเรื่อยๆ ไม่ยอมให้หยุดอยู่กับที่ ตอนนี้ท่านต้องบังคับใจอย่างเต็มที่ ทั้งกลัวทั้งสั่น แทบไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนอะไรอะไรมันจะสุดๆสิ้นๆ ไปเสียแล้วในเวลานั้น แต่ท่านไม่ถอยความพยายาม ที่จะไปให้ถึงแบบเอาเป็นเอาตาย เข้าว่ากัน สุดท้ายก็ไปจนถึง พอไปถึงศพแล้ว แทนที่จะสบายตามความรู้สึกในสิ่งทั่วๆไปว่า สมประสงค์แล้ว แต่เวลานั้นปรากฏว่า ตัวเองเป็นลมและลืมหายใจไปจนแล้วจนรอด จึงข่มใจพยายามดูศพที่กำลังถูกเผา ทั้งๆที่กำลังกลัวแทบจะเป็นบ้า เป็นหลังไปอยู่แล้ว พอมองเห็นกะโหลกศีรษะที่ถูกเผาจนไหม้และขาวหมดแล้ว ใจก็ยิ่งกำเริบกลัวใหญ่ แทบจะพาเหาะลอยไปในขณะนั้น จึงพยายามสะกดใจไว้ แล้วพานั่งสมาธิลงตรงหน้าศพ ห่างจากเปลวไฟที่เผาศพพอประมาณ โดยหันหน้ามาทางศพ เพื่อทำศพให้เป็นเป้าหมายของการพิจารณา บังคับใจที่กำลังกลัวๆให้บริกรรมว่า เราก็จะตายเช่นเดียวกับเขาคนนี้ ไม่ต้องกลัว เราก็จะตาย ไม่ต้องกลัว เราก็จะตาย กลัวไปทำไม ไม่ต้องกลัว ขณะที่บังคับใจให้อยู่กับคำบริกรรม ภาวนาความตาย อยู่ด้วยทั้งความกระวนกระวาย อยู่ด้วยเพราะความกลัวผีนั้น ได้ปรากฏเสียงแปลกประหลาดขึ้นข้างหลัง เสียงบาดย่างเท้าดังเข้ามาเป็นบทเป็นบาท เหมือนมีอะไรเดินมาหาท่าน ซึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ และเดินเดินหยุดหยุด เป็นลักษณะจดจดจ้องจ้อง คล้ายจะมาทำอะไรท่าน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่คิดขึ้นในขณะนั้น ก็ยิ่งทำให้ใจกำเริบใหญ่ ถึงขนาดจะวิ่งหนี และร้องมาดังๆว่า ผีมาแล้ว ช่วยด้วย ถ้าเทียบทางวัตถุ ก็ยังมีอีกเส้นผมเดียว ที่ท่านจะออกวิ่ง ท่านอดใจรอฟังไปอีก ก็ได้ยินเสียงค่อยๆเดินเข้ามาข้างๆ ห่างท่านประมาณสามวา แล้วก็ได้ยินเสียงเคี้ยวอะไรกรอบแกรบ ยิ่งทำให้ท่านคิดไปมากว่า มันมาเคี้ยวกินอะไรที่นี่ เสร็จแล้วก็จะมาเคี้ยวเอาศีรษะเราเข้าอีก ก็เป็นอันว่าเราจะต้องจบเรื่องกับผีตัวร้ายกาจไม่ไว้หน้าใครอยู่ที่นี่แน่ๆ พอคิดขึ้นมาถึงตอนนี้ ท่านอดทนรอไม่ไหว จึงคิดจะลืมตาขึ้นดูมันเพื่อเห็นท่าไม่ได้การ จะได้เตรียมวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด ดีกว่าจะมายอมจอมจมให้ผีตัวไม่มีความดีอะไรเลยกินเปล่า เมื่อชีวิตรอดไปได้ เรายังมีหวังได้บำเพ็ญเพียรต่อไป ยังจะมีกำไรกว่าการเอาชีวิตของพระทั้งองค์มาให้ผีกินเปล่า พอปลงตกแล้วก็รีบลืมตาขึ้นมาดู ผีตัวกำลังเคี้ยวอะไรกรอบๆอยู่ขณะนั้น พร้อมกับเตรียมตัวจะวิ่งเพื่อเอาตัวรอด หวังเอาชีวิตไปจอดข้างหน้า พอลืมตาขึ้นมาดูจริงๆสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นผีตัวร้ายกาจ ก็เลยกลายเป็นสุนัขบ้านออกมาเที่ยวเก็บกินเศษอาหาร ที่เขานำมาเพื่อเซ่นผู้ตายตามประเพณี ซึ่งไม่สนใจกับใคร และมาจากที่ไหน คงเที่ยวหากินไปตามภาษาสัตว์ ซึ่งเป็นผู้อาภัพทางอาหารประจำชาติตามกรรมนิยม ส่วนพระธุดงค์กรรมฐานพอลืมตาขึ้นมาเห็นสุนัขอย่างเต็มตาแล้ว เลยทั้งหัวเราะตัวเอง และคิดพูดทางใจกับสุนัขตัวไม่รู้ภาษา และไม่สนใจกับใครทั้งนั้นว่า แหม สุนัขตัวนี้ มีอำนาจวาสนามากจริง ทำเอาเราแทบตัวปลิวไปได้และเป็นประวัติการอันสำคัญต่อไปไม่มีสิ้นสุด ทั้งเกิดความสลดสังเวชตนอย่างยิ่ง ที่ไม่เป็นท่าเอาเลย ทั้งทั้งที่พูดกับตัวเองแล้วว่า จะเป็นนักสู้แบบเอาชีวิตเข้าประกัน แต่พอเข้ามาเยี่ยมศพในป่าช้าและได้ยินเสียงสุนัข มาเที่ยวหากินเท่านี้ก็แทบตั้งตัวไม่ติดและจะเป็นกรรมฐานบ้าวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปจนได้ อย่างดีที่มีพระธรรมท่านเมตตาไว้ให้รออยู่ประมาณผมเส้นหนึ่ง พอรู้เหตุรู้ผลต้นปลายบ้าง ไม่เช่นนั้นคงเป็นบ้าไปเลย โอ้โห เรานี่โง่และหยาบถึงขนาดนี้เชียวหรือ ควรจะครองผ้าเหลืองอันเป็นเครื่องหมายของศิษย์พระตถาคต ผู้องค์อาถรรพ์ ไม่มีใครเสมอเหมือนอีกต่อไปหรือเปล่าล่ะ และควรจะไปบิณฑบาตจากชาวบ้าน มากินให้สิ้นเปลืองของเขาเปล่าๆด้วยความไม่เป็นท่าของเราอยู่อีกหรือ เราจะปฏิบัติต่อตัวเองที่แสนต่ำทรามอย่างไรบ้าง จึงจะสมสากับความเลวทรามไม่เป็นท่า ของตนเองซึ่งแสดงอยู่ขณะนี้ลูกศิษย์พระตถาคตผู้โง่เขลาและต่ำทรามขนาดเรานี้จะยังมีอยู่ให้หนักพระศาสนาต่อไปอีกไหมหนอ ขนาดมีเราเพียงคนเดียวเท่านี้ ก็นับว่าจะทำให้พระศาสนาให้ซวยพอแล้ว ถ้าขืนมีอีกเช่นเรานี้ พระศาสนาคงแย่แน่ๆ ความกลัวผี ซึ่งเป็นเรื่องกดถ่วงให้เราเป็นคนต่ำทราม ไม่เป็นท่านั้น เราจะปฏิบัติต่อกันอย่างไร ให้รีบตัดสินใจเอาเดี๋ยวนี้ ถ้ารอไปนาน ก็ขอให้เราตายเสียดีกว่า อย่ามายอมตัว ให้ความกลัวผีมาเหยียบย่ำหัวใจอีกต่อไปเลย อายโลกเขา แทบไม่มีแผ่นดิน จะให้คนที่หนักพระศาสนาอยู่ต่อไปได้อีกแล้ว พอพร่ำสอนตัวเองจบ ท่านทำความเข้าใจกับตัวเองว่า ถ้าไม่หายกลัวผีเมื่อไร จะไม่ยอมหนีจากที่นี่อย่างเด็ดขาด ตายก็ยอมตาย ไม่ควรอยู่ให้หนักโลกและพระศาสนาต่อไป คนอื่นยังจะเอาอย่างไม่ดีไปใช้อีกด้วย และจะกลายเป็นคนไม่เป็นท่าเป็นคนเลย และหนักพระศาสนายิ่งขึ้นไปอีกมากมาย นับแต่ขณะนั้นมา ท่านตั้งใจปฏิบัติต่อความกลัวอย่างกวดขัน โดยเข้าไปอยู่ในป่าช้า ทั้งกลางวันและกลางคืน ยึดเอาคนที่ตายแล้ว มาเทียบกับตน ซึ่งยังเป็นอยู่ ว่าเป็นส่วนผสมของธาตุเช่นเดียวกัน เวลาใจยังครองตัวอยู่ ก็มีทางเป็นสัตว์เป็นบุคคลสืบต่อไป เมื่อปราศจากใจครองเพียงอย่างเดียว ธาตุลมมวลที่ผสม ก็สลายลงไป ที่เรียกว่าคนตาย และยึดเอาความสำคัญ ที่ไปหมายสุนัขทั้งตัว ที่มาเที่ยวกินอาหารในป่าช้า ว่าเป็นผี มาสอนตัวเอง ว่าเป็นความสำคัญที่เหลวไหล จนบอกใครไม่ได้ ไม่ควรเชื่อถือ เป็นสาระต่อไป กับคำว่าผีมาหลอก ความจริงแล้ว คือใจหลอกตัวเองทั้งเพ การกลัว กลัวก็เพราะใจหลอกหลอนตัวเอง ทุกข์ ก็เพราะความเชื่อ ความหลอกลวงของใจ จนทำให้เป็นทุกข์ แบบจะเป็นจะตาย และแทบจะเสียคนไปทั้งคน ในขณะนั้น ผีจึงไม่ปรากฏว่ามาหลอกหลอน เราเคยหลงเชื่อความคิดหมายมั่นปั้นเรื่อง หลอกลวงต่างๆของจิตมานาน แต่ยังไม่ถึงขั้นจะพาตัวให้ล่มจมเหมือนครั้งนี้ ธรรมท่านสอนไว้ว่า สัญญาเป็นเจ้ามายานั้น แต่ก่อนเราไม่ทราบความหมายชัดเจน เพิ่งมาทราบ เอาตอนจะตายทั้งเป็น และจะเหม็นทั้งที่ยังไม่เน่า ขณะกลัวผีที่ถูกเจ้าสัญญาหลอก และต้มตุ๋นนี้เอง ต่อไปนี้ สัญญาจะมาหลอกเราเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แน่นอน เราจะต้องอยู่ป่าช้านี้ จนกว่าสัญญาที่เคยหลอกตายไปเสียก่อน จนไม่มีอะไรมาหลอกให้กลัวผีต่อไปได้ ต่อไปถึงจะหนีไปที่อื่น เวลานี้เป็นเวลาที่เราทรมานสัญญา ตัวปลิ้นปล้อนหลอกลวงเก่งๆ ให้ตายไป จนได้เผาศพมัน เหมือนเผาศพผีตาย ดังที่เราเห็นเมื่อวานเสียก่อน เมื่อยังมีชีวิตอยู่ อยากไปที่ไหน เราถึงจะไปทีหลัง ตอนนี้ถึงขั้นเด็ดขาดกับสัญญา ท่านก็เด็ดจริงๆ และทรมานถึงขนาดที่สัญญาหมายขึ้นว่า มีผีอยู่ณที่ใด และเกิดขึ้นขนาดใด ท่านต้องไปที่นั่น เพื่อดูและรับรู้เท่ามันทันที จนสัญญาเผยตัวขึ้นไม่ได้ ในคืนวันนั้น เพราะท่านไม่ยอมหลับนอนเอาเลย ตั้งหน้าตั้งตาสู้กับผีภายนอก คือสุนัข ซึ่งเกือบเสียตัวให้มันไป พอได้เงื่อนและได้สติ ท่านก็ย้อนกลับมา สู้กับผีภายใน ให้หมอบราบไปตามๆกัน นับแต่ขณะที่รู้ตัวแล้ว ความกลัวผีไม่เคยเกิดขึ้นรบกวนท่านได้อีก ตลอดทั้งคืน แม้คืนต่อมาท่านก็ต้องตั้งท่ารับกับความกลัวนั้นอย่างแข็งแกร่งต่อไป จนกลายเป็นพระที่หาญกล้าต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เรื่องก็เป็นความจริงจากท่านมาแล้ว จนเป็นเรื่องฝังใจ และได้ตั้งตัวได้ เพราะผีเป็นเหตุบัดนั้นเป็นต้นมา ความกลัวผีจึงเป็นธรรมเทศนากันเอกโปรดท่าน ให้กลายเป็นพระอันแท้จริงขึ้นมาองค์หนึ่ง ถึงได้นำมาแทรกลงในประวัติของท่านพระอาจารย์มั่น เผื่อท่านผู้อ่านได้นำไปเป็นคติต่อไป คงไม่ไร้สาระไปเลยทีเดียว เช่นกับประวัติของท่านผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งเป็นประวัติที่ให้คติแก่โลกอยู่เวลานี้ ฉะนั้นการเยี่ยมป่าช้าจึงเป็นความสำคัญสำหรับธุดงควัตรประจำสมัยตลอดมา ที่มาประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ โดยท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี